ครับผมพี่น้องนะครับวันนี้สิพาพี่พาน้องมา หล่อกีซ่อนนะครับ ขุดหลุมหล่อกีซ่อนนะครับ อันนี้เป็นเถียงนานะครับ สิขุดหลุมบริเวณนี้นะครับ แล้วก็สิเปิดแนวรอนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่ามันสิเข้าบ่ นะครับ อันนี้เป็นเถียงนาอยู่กลางทุ่งนะครับ เดี๋ยวจะขุดตรงท้ายรถอยู่เลยนะครับ แล้วก็สิลองเปิดแนวรอเนาะนะครับ ใช้เสียงรอเบิ่งนะครับเดี๋ยวมาแรงลองเบิ่งครับติดตามนะครับ นะครับพี่น้องผม นะครับ เขาขุดหลุมฝังกะละมังไว้ นะครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่ในนี้นะครับ แล้วก็เปิดแนวรอนะครับ ถ้าตามทฤษฎีแล้ว กีซอนสิแลนมากนะครับ แล้วก็ลงไปในหลุมนะครับ ลองติดตามมึงครับจะได้บอก ครับพี่น้องผมอุปกรณ์เท่านะครับมี ขยายนะครับ แล้วก็ห้อน นะครับ แล้วก็สิเปิดไฟ ใส่หลุมไว้นะครับติดตามมั้งครับ นะครับพี่น้องผมนะครับ อันนี้เฮา ขุดหลุมฝังกะละมังใส่น้ำไว้นะครับ แล้วก็เอาห้อนนะครับตั้งไว้ข้างบน นะครับส่วนเครื่องขยายนั้นผมเดินมาจาก ในเถียงนะครับ นะครับพี่น้องผม ตอนนี้เฮาแต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะครับ เปิดเสียงรอเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นไปตามแผนนี่แมงจีซอนนี่มันสิแลนนะครับ ลงมาตกในน้ำนะครับขึ้นบ่ได้นะครับมื้อเช้าขัวนะครับ แล้วก็เปิดไฟแมงดาพร้อมนะครับ แมงดาก็จะบินมาตำด่างนะครับอันนี้คือแผนที่วางไว้นะครับ จับใส่ปนนะครับ ดินที่เขาขุดขึ้นบริเวณข้างๆนี่ มันต้องเคลียร์ออกสะอาดนะครับ แต่ว่าสั้นเดี๋ยวแมงจีซอนนี่มันสิแล่นแล้วมา แล้วก็มันสิมาหมุนนะครับ พอหมุนแล้วนี่ก็อยู่เลยนะครับ บ่ลงในกระมังเฮานะครับ เดี๋ยวติดตามเบิ่งอีกทีนึงนะครับ นะครับ นี่ผลงานยามเช้านะครับ ไต่ไว้จนฮอดเกือบแจ้งนะครับ จีซอนบ่ค่อยหลายนะครับ ได้แค่นี้นะครับก็แล้วง่ายอยู่นะครับพอได้กินอยู่พอได้แก้ขัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสิเอามาขัวแล้วก็ กินของง่ายนำกันนะครับผม ไป ครับ เดี๋ยวเราสิมาตำแจ่วบักม่วงนะครับ กินกับขัวจีซอน นะครับ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันนะครับ ม่วงนะครับ บักพริกครับ ใส่แล้วบักพริกก็ได้ นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาตำแจ่วบักม่วง ครับ กินกับขัวจีซอน พริกจากสวนครับ บักม่วงครับ จากข้างบ้าน หอมแดงครับ เรียบร้อยครับแจ่วบักม่วงกินกับขัวจีซอน นะครับพี่น้องกินของง่ายกันนะครับขัวกีซ่อนนะครับ
เอาผักใส่น่ะเฮ้ย ใบผักใส่มันสุกก็ดีแท้เด้
ใต้เดี๋ยวมาขึ้นเดี๋ยวซ้ำนี่นะครับ พอแล้วง่าย นะครับ นี่ครับพักเก็บเอาแถวนี้ละแถวหัวบานเฮ้า นะครับ
นี่พักยังแบบนี้
ของอีสานดิ
นะครับเอาฝากเดี๋ยวจะกินเข่านะครับที่นี่เดี๋ยวฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับ กดแชร์กดไลค์นะครับ
อะไรกันนี่เอ้า
ไอ้กับทุกน้องใหม่นะครับ วันนี้ที่ ขอลาพี่ลาน้องไปทำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยบ่